สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้เป็นเรื่องที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เสียงดนตรี ชื่อเสียง และก็ภูมิปัญญาโบราณเนี่ยมาเจอกัน เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสุขภาพใจในยุคของเรานี้แหละครับ เพลงเพลงหนึ่งจะช่วยชีวิตคนได้จริงหรอ ฟังดูอาจจะเหมือนคำถามสวยๆนะครับ แต่สำหรับ2ซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่แค่คำถามเล่นๆเลย แต่เป็นภารกิจที่ทั้งเร่งด่วนและจริงจังสุดๆเลยครับ ใช่แล้วครับสำหรับพวกเธอมันไม่ใช่คำถามเลย แต่มันคือภารกิจ และนี่แหละครับคือเรื่องราวการเดินทางเข้าสู่โลกวิชาการของพวกเธอ เพื่อเปลี่ยนเสียงเพลงให้กลายเป็นยาที่รักษาใจคนจริง ๆ โอเคครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปบนเวที กับสองพี่น้อง ดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงิน ศิลปินที่เรียกได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำเลยทีเดียว ตลอด 22 ปีที่พวกเธออยู่ในวงการนะครับ เบื้องหลังแสงสีเสียงและคำชื่นชมมากมายเนี่ย พวกเธอเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง นั่นคือการต่อสู้แบบเงียบๆกับภาวะซึมเศร้า ที่มันเกิดขึ้นกับแฟนเพลงของพวกเธอเอง แล้วการตระหนักรู้ครั้งนี้ล่ะครับ โดยเฉพาะสำหรับคุณก้านตองนะ มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ พวกเธอรู้เลยว่าแค่พรสวรรค์การร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอแล้ว ไม่พอที่จะเยียวยาบาดแผลลึกๆในใจแฟนเพลงได้ พวกเธอต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น ต้องการเครื่องมือใหม่ ๆ และนั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลยครับ เพื่อที่จะไปตามหาเครื่องมือที่ว่าเนี่ยสองพี่น้องก็เลยตัดสินใจลงทะเบียนเรียนต่อในระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาที่พวกเธอเลือกเรียนเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพุทธจิตวิทยา พูดง่ายๆก็คือการเอาวิทยาศาสตร์เรื่องสมองยุคใหม่ มาเจอกับภูมิปัญญาตะวันออก เพื่อทำความเข้าใจการทำงานของจิตใจมนุษย์ให้มันลึกซึ้งไปอีกขั้นหนึ่ง เอาละครับ เรามาลองเจาะลึกกันหน่อย พื้นฐานการเรียนของพวกเธอเนี่ยมันอยู่บนหลักที่เรียกว่า ไตรสิกขา หรือการฝึกฝน 3 อย่าง ก็คือศีล การเป็นแบบอย่างที่ดี สมาธิ คือการฝึกใจให้นิ่งและสงบ แล้วก็สุดท้าย ปัญญา คือการเข้าใจความจริงของชีวิต ซึ่งหลักการนี้ล่ะครับที่หล่อหลอมพวกเธอ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักศึกษา แต่ในฐานะศิลปินด้วย ทีเนี้ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือสองพี่น้องเนี่ยเอานำความรู้ที่ได้เรียนมา ไปสร้างเป็นสองเส้นทางที่มันดูแตกต่างกันนะ แต่กลับมาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัวเลย เพื่อที่จะช่วยเหลือแฟนเพลงของพวกเธอ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ดอกอ้อก็เหมือนเป็นสถาปนิกที่คอยออกแบบตัวยา ก็คือเพลงนี่แหละครับ ส่วนก้านตองก็เป็นเหมือนผู้ปฏิบัติงานที่ลงไปคลุกคลี ไปให้ยาแบบตัวต่อตัวเลย เรามาดูฝั่งก้านตองกันก่อน ภารกิจของเธอเนี่ยมันเริ่มจากความรู้สึกส่วนตัวมากๆเลย คืออยากจะช่วยแฟนเพลงที่กำลังเจอปัญหาสุขภาพจิตอยู่ เป้าหมายของเธอคือการเป็นกัลยาณมิตรครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่พร้อมจะรับฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ โดยที่ไม่ตัดสินอะไรเลย เพื่อให้แฟนเพลงรู้สึกปลอดภัย กล้าที่จะเปิดใจ แล้วเธอก็จะใช้หลักการที่เรียนมาเนี่ยค่อยๆ ชี้ทางให้พวกเขาหาทางออกของปัญหาด้วยตัวเอง ในขณะที่น้องสาวอย่างก้านตองเน้นการเยียวยาแบบตัวต่อตัวใช่ไหมครับ ทางฝั่งพี่สาวดอกอ้อ ก็กำลังสร้างนวัตกรรมอีกแบบหนึ่งเลย เป็นการเปลี่ยนการแต่งเพลงธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นศาสตร์แห่งการบำบัดที่เข้าถึงคนจำนวนมากได้ วิทยานิพนธ์ปอโทของเธอเนี่ยนะครับ ได้รับการประเมินในระดับดีมากเลยนะ แต่มันไม่ใช่แค่งานวิชาการบนหิ้งเฉยๆนะครับ มันคือพิมพ์เขียวที่เอาไปใช้ได้จริงเลยสำหรับการสร้างเพลงที่เข้าไปเสริมพลังใจให้คนฟังได้แบบจริง ๆ แล้วตรงนี้ล่ะครับที่ผมว่ามันสุดยอดมาก คือเธอเอาหลักอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประยุกต์เป็นสูตรในการแต่งเพลงเลยครับ เริ่มจากทุกข์ก็คือเล่าถึงปัญหา ความเจ็บปวด ต่อด้วยสมุทัยคือหาสาเหตุว่ามันมาจากไหน จากนั้นก็เป็นนิโรธ คือการบอกว่าเฮ้ยมันมีทางออกนะ มีความหวัง และสุดท้ายมรรคคือการเสนอทางออก ชี้ทางให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ได้จบแค่เนื้อเพลงที่ให้กำลังใจนะ แต่มันมีเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ส่งผลต่อสมองของเราโดยตรงเข้ามาเกี่ยวด้วย คือเพลงบำบัดของเธอเนี่ยถูกออกแบบมาให้ส่งผลกับร่างกายเราโดยตรงเลยครับ มันจะเข้าไปช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือที่เราเรียกว่าฮอร์โมนความเครียดนะครับ ให้มันลดลง แล้วในเวลาเดียวกันก็จะไปเพิ่มสารเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุขให้มันพุ่งสูงขึ้นมาแทน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวดนตรีเองเนี่ยยังถูกออกแบบมาให้ตรงกับคลื่นความถี่เฉพาะในสมองของเราด้วย ความถี่ที่ว่านี้ก็คือคลื่นอัลฟาครับ เป็นสภาวะที่สมองเราจะผ่อนคลายมากๆ คล้ายๆ ตอนเราทำสมาธิเลย ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะกับการเยียวยาสุดๆ แล้วมันทำงานยังไง เขาใช้กระบวนการที่เรียกว่า entrainment ครับ พูดแบบบ้านๆ ก็คือ จังหวะของเพลงเนี่ยจะค่อยๆ จูงให้คลื่นสมองเราปรับตัวตาม จนเข้าสู่โหมดสงบและผ่อนคลายไปพร้อมกับเพลงนั่นแหละครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การเดินทางทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบแค่ที่ตัวของสองพี่น้องนะครับ แต่ความสำเร็จของพวกเธอเนี่ยมันได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ทรงพลังมากๆไปทั่วสังคมไทยเลย คือสิ่งที่พวกเธอทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องเพลงไปแล้วครับ ข้อแรกเลยคือพวกเธอช่วยทำให้เรื่องสุขภาพจิตกลายเป็นเรื่องปกติ ที่คนกล้าพูดถึงกันมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัด ข้อ 2 คือ ยกระดับมาตรฐานของศิลปินไปเลย ว่าไม่ได้มีแค่ความสามารถนะ แต่ต้องมีความรู้คู่คุณธรรมด้วย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือเป็นแรงบันดาลใจให้คนเห็นว่าการเรียนรู้มันไม่มีคำว่าสายจริง ๆ คติประจำใจของดอกอ้อที่ว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนี่แหละครับ คือบทสรุปจิตวิญญาณของการเดินทางครั้งนี้ได้ดีที่สุดเลย แล้วมันก็เป็นข้อความที่ทรงพลังมากๆ ที่ส่งไปถึงแฟนเพลงทุกคนด้วย การเรียนจบครั้งนี้มันได้เปลี่ยนบทบาทของพวกเธอไปตลอดกาลเลยครับ จากแค่ผู้ให้ความบันเทิง กลายมาเป็นผู้เยียวยาจิตใจ แล้วก็เป็นผู้นำของชุมชนจริง ๆ และสิ่งที่มันเริ่มต้นจากภารกิจเล็ก ๆ เพื่อช่วยแฟนเพลง ตอนนี้มันได้กลายเป็นพิมพ์เขียวใหม่ เป็นมาตรฐานใหม่ให้กับบทบาทของศิลปินในสังคมยุคนี้ไปแล้ว เรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้ก็ได้ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดไว้ให้เราทุกคนเหมือนกันนะครับว่า จริง ๆ แล้วศักยภาพและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับชื่อเสียงเนี่ย มันพาเราไปได้ไกลแค่ไหน และสุดท้ายแล้ว อะไรคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเป็นศิลปินกันแน่